สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่ผึ้งพาเพื่อนๆมาที่บ้านสวนของพี่สาวนะคะ พี่สาวแท้ๆของแม่ผึ้งเองนี่แหละนะคะ ก็เป็นสวนของป้าเสียมนะคะ กับลุงหวาดเนาะวันนี้แม่ผึ้งมาเอาปุ๋ยขี้ควายขี้วัวนะแล้วก็มาเอากล้าผักนะ ทางเข้านะคะ ข้างหน้าทูนจะเป็นถนนใหญ่ไปหลักเขตนะคะ ไปตำบลหลักเขตไปขวามือเนาะตรงข้างหน้าก็จะเป็นฟาร์มไก่ธนาสินฟาร์มนะคะ ก็จะเข้ามาตรงทิศตะวันตกนะ แล้วก็จะเข้าไปข้างในก็จะเป็นป่านะคะเขาเรียกว่าป่าโคกใหญ่นะดบกุกทมนะคะนี่เดี๋ยวเราไปชมสวนกันนะ ว่าเป็นยังไงแม่ผึ้งไม่ได้พาเพื่อนๆมาชมสวนของพี่สาวนานแล้วนะ วันนี้ก็มีโอกาสได้มาจ้าเปิดประตูก่อนเลยนี่ ที่นี่ก็จะเป็นสวน เมื่อก่อนก็จะเป็นป่า ตรงไร่อ้อยตรงนี้เมื่อก่อนจะเป็นนานะแม่ผึ้งเคยทำนาอยู่ตรงนี้นะคะ แต่เป็นนาเช่านะเดี๋ยวนี้ไม่ทำแล้วจ้ะ ไปเดี๋ยวเราจะ โอ้ยน้ำเต็มป้าน้ำเต็มแล้ว น้ำล้นถังแล้ว ป้าเสียมบอกว่าเปิดน้ำใส่ถังอยู่เนาะ น้ำล้นแล้วนะ ที่นี่เขาจะใช้ระบบ โซลาร์เซลล์นะคะ นี่ก็เป็นบ้านสวนของพี่สาว บังเสียมตึกเฮหอย ป้าอยู่นู่น น้ำล้นแล้วป้าไม่เห็น พุทราพุทรานม ในสวนของพี่สาวก็จะมีต้นเรียกมีทั้งผลไม้แล้วก็ต้นไม้นะส่วนมากจะเป็นผลไม้นะ นี่จะเป็นพุทรานะคะ กล้วยหอม มีทั้งผักทั้งผลไม้นะ ไป ป๊าด อู้ อู้ มือเพลจ้ะ นี่พี่สาวของแม่ผึ้งเองจ้า คุณหน้าคุณตาก็ดีนะมาบ่อย นู่นไปแล้วไปทางนู้นละ ป้าแกทำงานนะป้าแกไปปิดน้ำ มากอกน้ำนะคะ บวบก็มีจ้า นี่นะคะ บวบหอมก็มี อ้วนนี่ต้นอะไรนี่ อันนี้ดอมโกโก้นี่ นี่ โอ้ ก็ที่สวนของพี่สาวก็จะปลูกหลายชนิดนะคะ มีทั้งมะพร้าวน้ำหอม ทั้งกล้วย แล้วก็มีอินทผลัมด้วยนะ มีต้นผลไม้นะคะ ส่วนมากจะเป็นผลไม้นะคะ แล้วก็จะปลูกผักด้วยนะ เมื่อก่อนจะเป็นเผือกหอม แต่เดี๋ยวนี้เผือกหอมหมดแล้วนะคะ นี่กล้วยก็เริ่มหมดแล้ว เพราะว่าเป็นต้นอ่อนขึ้นมาใหม่เนาะ ต้นแก่ๆที่มีเครือก็หมดแล้วนะ นี่ อินทผลัมจ้า นี่อินทผลัมมีสองต้น โตแล้วนะ เกือบจะได้กินแล้วนี่ ตัวนี้ด้วยนะคะ พี่สาวงานเยอะ เดินไปนู่นละ แล้วก็จะมีต้นพุทราด้วยจ้า เดี๋ยวแม่ผึ้งจะพาไปชม เออ ไตโต ไตโต อันนี้ส้มโอนี่ อันนี้ส้มโอ ส้มโอพันธุ์โอย ทองดีบ่ ส้มโอป้าลืมพันธุ์ อู้ พุทราออกลูกเลยเดี๋ยวป้า อ๋อ อันนี้พุทราสามรสนี่ พุทราก็มีจ้ะ พุทรา โอ้ มีหลายอย่างเนาะ พุทรามีเยอะเลย นี่พุทรามีหลายต้นเลยนะ ถึงนู่นเลย ถึงนู่นนะคะ เนื้อที่ตรงนี้ประมาณกี่ไร่อะ 2 ไร่กว่าเนาะ ถ้าแม่ผึ้งจำไม่ผิดนะ พุทราของป้ายังไม่ได้ออกขายนะคะ ยังไม่เต็มที่นะ ลูกยังไม่เยอะ ทุกปีจะกล้วยจะออกเยอะนะ ปีนี้กล้วยหมดนะคะ เป็นที่โล่งๆเนาะ พุทรากำลังจะโต ก็ป้าก็จะปลูก แบบว่าปลูกแซมไปเรื่อยๆเนาะ ตั้งแต่เป็นสวนกล้วยอะ่ะ ป้าก็จะปลูกพุทราแซมนะคะ แบบเนี้ย พอหมดกล้วยพุทราก็มาแทนที่เนาะ ขายดีนะคะ พุทรา สวนข้างๆเขาก็ปลูก แต่ว่าเขาตัดต้นทิ้งไปแล้ว มันหมดเวลาเนาะ เนี่ยพุทราถึงนู่นเลย เนี่ยหลายแถวอยู่นะ ส่วนทางนี้ก็จะเป็นมะพร้าวน้ำหอมนะจ๊ะ มะพร้าวน้ำหอมจากนู่นเลย แล้วก็มีอยู่หนึ่งแถว สองแถว สามแถว สี่แถว ห้าแถวนะคะ มะพร้าวน้ำหอมพันธุ์เตี้ยจ้ะ แล้วป้าจะลงมะพร้าวน้ำหวานด้วย อันนี้จะทางไปตรงบ่อเลี้ยงปลานะ ตรงนี้จะเป็นมะพร้าว ไปถึงนู่นเลย ถึงใกล้กระท่อมเลยนะคะ กล้วยก็จะมีแต่ต้นเล็กๆนะคะ ที่ออกเครือหมดแล้วจ้ะ อ๋อ มะพร้าวน้ำหอมที่เป็นแถวข้างสุดเนี่ยเขา ติดลูกแล้วจ้ะเพื่อนๆนี่ ติดลูกแล้วนะโอ้มีตัวโตด้วย เนี่ย ติดลูกแล้วนะคะออกดอกแล้วออกดอกแล้วนี่ นู่นออกดอกแล้วนะคะ เนี่ยที่เป็นแถวแรกเลยที่ป้าปลูกนะคะ ทางนี้ก็จะเป็นสระ บ่อเลี้ยงปลาจ้าเนาะ ที่แม่ผึ้งเคยพาเพื่อนๆมาจับปลานะถ้าใครเคยชมคลิปแม่ผึ้งเมื่อปีที่แล้วก็จะเห็นนะคะ ทางนี้จะเป็นบ่อเลี้ยงปลาจ้าแล้วก็มีหน่อไม้ด้วยเนาะมีต้นไผ่นะไผ่กิมซุง นี่ บ่อเลี้ยงปลาปลานิลปลาตะเพียน ปลาทับทิมเนาะ อุ้ย ปลาเต็มเลยเพื่อน ปลาเต็มเลยจ้านั่นนะ ลูกปลา เพื่อนอาจจะมองไม่เห็นนะแต่แม่ผึ้งมองเห็นนะคะ ต้นทุเรียนก็มีเด้อนี่ ทุเรียนจ้าทุเรียน อ้อยก็มีอันนี้กบ มีกบไหมเนี่ย อุ้ยกบ กบก็มีเด้อนี่กบ กบนะคะข้างใน <laughs> กบกระโดดเต็มเลยนะแต่แม่ผึ้งไม่ได้ พาชมเนาะเขาวิ่งหนีละ ทางนี้จะเป็นหญ้าเนเปียนะคะหญ้าให้วัวนะ มีฝรั่งด้วยนะโอ้ยฝรั่งป้าฝรั่งกินได้ไหม พุทราน่ากินจน ฝรั่งนะคะ มายอมจะเก็บกินในคลิปมันไม่ได้ดอกไม่กินดอกไม่กินดอก เดี๋ยวแม่ผึ้งจะพาเพื่อนๆไปชม โอ้ <laughs> อันนี้อะไรอันนี้มะพร้าว มะพร้าวอะไรนี่ มะพร้าวน้ำหวานนี่ เนี่ยไอ้มะพร้าวที่ปลูกใหม่นี่นะ อ๋อนี่ อันนี้มะพร้าวรุ่นใหม่นะคะมะพร้าวน้ำหอม ปลูกรุ่นใหม่นะ รุ่นหลังนะคะ ป้าทำงานเนาะแม่ผึ้งไม่ได้กวนป้านะคะ ถ้าเพื่อนๆเคยชมคลิปแม่ผึ้งนะ สวนของพี่สาวจะอยู่แค่ตรง ต้นไผ่นะคะ อยู่แค่ริมต้นไผ่จะสุดสวนเนาะแต่ตอนนี้พี่สาวได้ซื้อที่เพิ่มนะคะ ซื้อที่ตรงนี้ไปนะ อีกกี่ไร่อะไร่หนึ่งหรือเปล่า1 ไร่หรือเท่าไหร่นี่แหละ แม่ผึ้งก็จำไม่ได้นะ พี่สาวเลยปลูกแตงโมค่ะ